นี่เลยครับยิงใหญ่ไปเลยครับนี่นี่นี่โคตรเท่เอาเลยครับผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็ตามปกคลิปก็คือจะพาไปดูเป็นโหมดใหม่นะครับนั่นก็คือโหมดที่ทุกคนรอคอยเป็นโหมด สไปเดอร์แมน นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นโหมดที่สามารถแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนได้นะครับซึ่งจะมีสไปเดอร์แมนสองศูนย์เก้าเก้าแล้วก็จะเป็นสไปเดอร์แมนที่เป็นอ่าตัวละครหลักนะครับตัวแบบตัวผิวสีผิวดำอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะคุณผู้ชมครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่าโมราเลสใช่ไหมอ่าเป็นสไปเดอร์โมราเลสหรือเปล่าอ่านั่นก็ก็คือจะเป็นโหมดใหม่นะครับซึ่งน่าสนใจมากนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยกิจกรรม Spider-Verse เนี่ยเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่วันนี้เราสามารถหมุนฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับอ่ะผมสามารถหมุนเลยนะตอนนี้ผมรับภารกิจก่อนนะครับปุ๊บ อย่าลืมมาทำภารกิจรายวันกันนะแล้วก็อ๋อนี่เป็นกิจกรรมที่แอบเข้ามานะครับตัวนี้นี่ เฮ้ย เป็นกิจกรรมที่อยู่ในอ่านั่นนะคุณครับเป็น Spider-Verse ด้วยเหรอเกี่ยวกันด้วยเหรอชุดที่เกี่ยวกับสไปเดอร์แมนด้วยปะเนี่ย ทำไมตัวเป็นผู้ชายแต่ ชุดเป็นผู้หญิงอะ <laughs> อะไรวะ หรือมันบั๊กเจ้าว่าของผมเนี่ยคือแบบเนี่ยเป็นผู้ชายแต่แต่แต่ชุดเป็นผู้หญิงตกลงผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่ามันใส่ทั้งคู่อ๋อ มันใส่ทั้งคู่ <laughs> เชื้อโง่อีกแล้วเชื้อโง่ <laughs> เดี๋ยวมีคนด่าแล้วเนี่ยมันใส่ได้ทั้งคู่เออนั่นแหละก็อย่าลืมมาทำภารกิจนะครับตอนนี้สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเอ้ยรับได้ครับอุ้ย ได้รับรูปเหรอเนี่ย ตอนนี้เขาสลับชื่อกลับหรือยังยังเลยนะครับชื่อยังมั่วซั่วอยู่เลยนะครับโอเคผมมีสองชิ้นไอ้ผมมีหนึ่งชิ้นอ๋อมันต้องหมุนสองชิ้นสองชิ้นเหรอไม่เป็นไรครับผมยังหมุนไม่ได้นะ เออนั่นแหละก็มีหลายคนเข้ามาถามด้วยนะว่าตัวตัวนี้เนี่ยโทเค็นตัวเนี้ยทำยังไงนะครับนี่ก็คือความสำเร็จเนี่ยตอนนี้กิจกรรมมันโผล่มาแล้วก็คือเราจะต้องทำภารกิจต่อไปนะไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมสร้างบัญชีมาแล้วเกินหนึ่งปีนะครับอันนี้เราก็จะได้รับไปแล้วนะครับนี่อ่าแล้วก็สร้างบัญชีครบเจ็ดร้อยสามสิบวันอ่ะครบแล้วสร้างบัญชี Free Fire หนึ่งพันสี่ร้อยอ่ะครบแล้วครับ วันโมเลยสิเพราะผมเล่นมานานมาก เกินแล้วผมสร้างบัญชีมานานแล้วตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือยิงหัวผู้เล่นห้าสิบคนเอ่อยิงหัวผู้เล่นสองร้อยคนแล้วก็ยิงหัวผู้เล่นหกร้อยคนผมยังไม่ได้เล่นเลยมันก็เลยไม่ได้นับนะโหนี่ถ้าแบบได้ปุ๊บเราก็จะได้รับตัวแต้มนะครับใช่ไหม นี่ได้รับรางวัลด้วยนะครับแต้มผมได้รับแล้ว นี่ได้รับแต้มแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับมาทำภารกิจเพื่อรับเป็นท่าทางตัวนี้นะใครได้แล้วคอมเมนต์กันหน่อยนะแล้วก็มีทริคหรือว่าสูตรในการสะสมแต้มไหมนะครับว่าเราต้องเล่นยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็แค่ทำภารกิจแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเราก็เล่นธรรมดาปกติของเรานะครับนี่เห็นไหมอันนี้ผมสามารถกดรับได้แล้ว อ่านี่ก็คือมีตัวละครครบห้าสิบตัวอะไรประมาณนี้แบบบางภารกิจมันก็ง่ายนะใช่ไหมเราเก็บแต้มจากพวกนี้ใช่ไหมอ่าสมรภูมิก็คือเราก็เก็บจากตรงนี้เห็นไหมเราเรามีศูนย์ผมก็เลยไม่มีนะแล้วก็ตอนนี้ผมได้ทองหลายอันเลยนะนี่แล้วก็ขาดอันนี้นิดเดียวนะครับก็คือใช้ skin sniper ห้าอันอ่ะผมได้แล้วแล้วก็ skin sniper ยี่สิบห้าอันโอ้โหง่ายๆเลยสายเติมมันก็เข้าข้างสายเติมเหมือนกันนะดูทรงแล้วเนี่ย บางอันมันแบบดูดิ ใช้ skin ปืนผมว่าแล้วทำไมมีน้องคนนึงบอกว่าสายฟรีก็อยู่ยากอยู่ดีนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะเออมันก็เป็นไปได้ถึงว่าทำไมเขาแจกง่ายจังสำหรับตัวท่าทางตัวนั้นนะก็แหละมันต้องมี skin ปืนด้วยถึงจะปลดล็อกจริงๆนะ ใครได้ครบแล้วก็คอมเมนต์กันมาหน่อยละกันนะคอมเมนต์มาอวดกันได้นะว่าได้ตัวท่าทางตัวนี้แล้วนะครับนี่ท่าทาง sunbathing นะครับตืดึงตืดึงตืดึงนี่อาบแดดนะครับโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าโหมด Spider-Man หรือว่ากิจกรรม Spider-Verse เนี่ยมันเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับช่วยและนี่เลยนะครับเราอยู่ในวิดีโอ Superverse อ่า Highlight นะครับอ่า Spider-Verse Event Highlight นะอ่าอ่านผิดนะเดี๋ยวเรามาอ่านอ่ามาดูวิดีโอพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับนี่ Free Fire X Spider-Man อ่า Enter the Spider-Verse นะครับอืมแล้วก็นี่จะเป็นกิจกรรมนะตอนนี้กิจกรรมตัวนี้คุณผู้ชมเห็นกันอยู่แล้วนะครับ นี่อ่า Many Exclusive Reward นะก็คือมีของรางวัลที่แจกเยอะมากมายนะครับเป็นกีตาร์เป็นตัวร่มชูชีพ อ่า parachute แล้วก็จะเป็นตัว Spider-Verse Money Skin นะครับ อ่าก็มีกระเป๋าฟรีด้วย นี่ที่สำคัญมีท่าทาง Spider Sense Emote ด้วยนะครับและนี่เลยนะครับ New Mode นะครับ นี่ นี่เป็นโหมดใหม่นะครับโอ้โหโคตรเท่เป็น teaser สั้นๆแต่ว่าโคตรตื่นเต้นนะครับดูดิ ก็คือที่สำคัญคือมันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะลองดูนะคุณผู้ชมครับนี่ มันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะนี่ตอนแรกเป็นตัวละครนี้นะครับปึ๊บเรา unlock ปุ๊บเราเป็นตัวละครสไปเดอร์แมนเรามีชุดสไปเดอร์แมนด้วย ปุ๊บ แล้วก็ทำภารกิจนะเป็นแลบเป็นแลบไปนะครับนี่แล้วก็โหนไปนะครับโหนกระแสนะ ไม่ใช่นะ เออโหนในตึกนะดูดิแล้วก็ map เนี่ยมีรถโอ้มีรถโบราณอีกด้วยอ่ะคือแบบอยู่ในเมืองแล้วยังเอารถโบราณมาอีกอ่ะดูดิ เออนั่นแหละก็คือจะเป็นโหมดใหม่นะตอนแรกผมคิดว่าเป็นเว็บไซต์เล่นเล็กๆนะเป็นเว็บ play เล็กๆนะแต่ไม่ใช่นะมันคือโหมดใหม่นะครับนี่ดูดิมีเวลาแล้วก็มีแบบเลือกตัวละครได้สามตัวนะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวละครตัวนี้ Spider Gwen แล้วก็ Spider สองศูนย์เก้าเก้าแล้วก็จะเป็นตัวอ่า Spider-Verse นะเอ้ย Spider-Man ตัว Morales นะครับพี่ครับสองสี่เก้าเก้าหรือว่าสอง พันเก้าเก้าไม่รู้เหมือนกันผมก็จำไม่ได้ <laughs> เออนั่นแหละก็คือจะเป็นโหมดใหม่นะน่าสนใจบ้างอันนี้ใครรอก็คอมเมนต์มาหน่อยนะหลายคนแบบอุ้ยได้เล่นเกมสไปเดอร์แมนใน Free Fire อ่ะโคตรเท่อันนี้จะเป็นกิจกรรมแบบทำแลบอะไรประมาณนี้นะเป็นโหมดทำแลบนี่มันเป็นแลบหนึ่งแล้วก็เป็นภารกิจนั่นแหละเป็นโหมดที่แบบเราต้องทำภารกิจเหมือนแบบไปเก็บลงเก็บเหรียญนะครับแล้วก็ทำภารกิจแบบไต่ ตึกอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับใครรอแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับเรียกได้ว่าเหมือนแบบได้กำไรสองต่อเลยนะได้เล่นได้ของฟรีด้วยแล้วก็ได้เล่นโหมดสไปเดอร์แมนใน Free Fire ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะต้องรอดูอีกทีว่ามันจะแบบของดีหรือเปล่าแบบเล่นสนุกหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะ <laughs> อ่าในตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจให้เราสุ่มเล่นๆผลาญเงินกันดีกว่านะครับนี่ ชุดนี้ต้องเอาปะ คือเป็นชุดที่แบบเออมันเป็นชุดที่มันเป็นชุดเดียวกันก็ถือว่าดีนะประหยัดดีนะแบบผู้หญิงก็อยากได้ผู้ชายก็อยากได้นะโอ้โหรถที่สวยมากรถอะไรเนี่ย ขอสุ่มก่อนละกันนะคุณครับปึ๊บอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห สำหรับใครที่แบบไม่อยากสุ่มชุดใหม่ๆหรือว่า ไอ ดี แบบอยากได้ ไอ ดี ตึงๆเนี่ยก็ฝากเพจ Overzone Shop ไว้ด้วยละกันนะมี ไอ ดี ตึงๆแล้วก็มี ไอ ดี แบบเราไม่ต้องแบบสุ่มเพชรเองเสี่ยงดวงนะเพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่แบบสำเร็จรูปเราสามารถเอาชุดที่มันมีในเกมไปได้เลย <laughs> เราไม่ต้องมาสุ่มให้เสียเพชรแบบนี้นะคือแบบซื้อต่อมาเลยอ่ะเออแบบนี้ก็จะดีกว่านะครับโอเคเฮ้ยยังไงก็มาแล้วขอได้ skin รถเลยนะฝากเพจ Overzone Shop ไปด้วยนะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มีกิจกรรมฮีโร่มาแล้วตอนนี้ เอ้ย ก็คือจะเป็น Booyah Pass เข้ามาใหม่นะอ่าเดี๋ยว Booyah Pass ซีซั่นถัดไปเดี๋ยวผมค่อยรีวิวในคลิปหน้าละกันนะครับนี่ผมยังไม่รีวิวเลยเนาะ Booyah Pass เนี่ย อ่าค่อยมารีวิวในคลิปหลังละกันนะตอนนี้ก็เป็นฮีโร่ตัวนี้สามารถเลื่อนขั้นกันได้แล้วนะผมเลื่อนขั้นแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมขอรับของทั้งหมดแล้วก็จบคลิปนี้แล้วกันนะอุ้ย อุ้ยเปิดชุดไปด้วยผมไม่อยากเปิดเลยจริงๆอ่ะโอเคกดกลับไป โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์เลยใครรอโหมดใหม่มาแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันก็อยากเล่นแล้วนะสำหรับโหมด Spider-Man นะแต่ว่าจริงๆอะมันมีปฏิทินอีเวนต์ไหมเดี๋ยวผมขอดูปฏิทินอีเวนต์ให้ก่อนแล้วกันนะกิจกรรมนะตัวนี้ ปฏิทินอีเวนต์มายังอ่ะ อีเวนต์เนี่ยอยู่ตรงนี้ เป็นปฏิทินโหมดใหม่อ่ะนี่ เล่นโหมดใหม่วันที่แปดถึงสิบแปดเนี่ยอ่ากิจกรรมจะเริ่มในอีกสามวันก็เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นโหมดใหม่นะอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับนี่น่าสนใจมากโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole. I said, okay, Sarah.